สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นครนายกนะครับ วันนี้ผมเองอยู่ที่นครนายก อย่างที่บอกฮะ เมื่อวานเพิ่งไลฟ์สด สี่ เครื่องที่เป็นโปรโมชั่นเด็ดๆ จาก iHAVECPU มีราคาตั้งแต่ สามหมื่น กว่าบาท ยัน ห้าหกหมื่น นะครับ เป็นสเปคที่ผมคิดเอาแล้วคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ตรงใจ มันยังไม่ถูกใจลูกค้าก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้ตามต้องการแล้วกันนะครับ ผมฝาก iHAVECPU ด้วยเหมือนเดิม Inbox เหมือนเดิม พูดทุกวันเหมือนเดิมทุกวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ผมไลฟ์สดทุกวันวันละหลายรอบเนี่ยอย่าเพิ่งรำคาญกันแล้วกัน นั่นหมายความว่าผมเองเต็มที่กับ iHAVE นะครับ ผมเองอยู่กับ iHAVECPU มาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนะครับ แปด ปี ดังนั้นเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันอยู่แล้ว ผมฝาก iHAVECPU ด้วยนะครับ ใครอยากซื้อผ่านช่องทางไหน สุดแท้แต่ลูกค้าอยากที่จะซื้อครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์โพสต์นี้ด้วยไลฟ์สดนี้ด้วยหลังๆมา ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมของ Facebook มันเป็นอะไร เลยทำให้เหมือนแบบคนมองเห็นน้อยลง ดังนั้นเนี่ยตั้งไว้ว่า see first ตั้งไว้ว่า get me notification นะครับ บอกว่าให้แจ้งเตือนถ้าผมไลฟ์สดแล้วกันนะครับอ่ะเหมือนเดิมฮะโอนเต็มถูกที่สุดครับ โอนเต็มตรงเข้าบริษัท iHAVECPU จำกัดเนี่ยลด สามเปอร์เซ็นต์มารับสินค้าเองก็ลดไปเลย สองพัน นะครับ พัน สองพัน แจ้งได้ว่าแจ้งแค่ว่า ประกอบเครื่องแล้วไปรับที่รามอินทราได้ อันนั้นก็ได้รับส่วนลดปกติเลย และการผมฝากไว้ด้วยเนาะส่งเครื่องตามปกติวันนี้ สามสิบ เครื่องครับ มีเครื่องอะไรสวยๆต่างๆมากมาย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราน่าจะไป unbox ซี พี ยู Generation ที่ สิบเอ็ด ไปดูกันว่า สิบเอ็ด มันมีอะไรบ้างแต่ยังรีวิวไม่ได้นะ แต่ว่าแค่ unbox ให้ดูเฉยๆเพราะยังไม่กำหนดขายจริงเมื่อไหร่นี่ผมยังไม่แน่ใจ แต่ว่าจะไปแกะกล่องให้ดูกัน รวมถึงเมนบอร์ด แซด ห้าเก้าศูนย์ ด้วยเยอะแยะมากครับวันนี้ ไปดูกันนะครับ นี่จะ preview ก่อน แกะไม่ได้ ไม่ใช่แกะไม่ได้ เดี๋ยวให้แกะ แกะไม่สะดวกนะครับ ASRock ให้มาค่อนข้างเต็มนะครับ ครั้งนี้ ASRock ทำมาค่อนข้างดี แซด ห้าเก้าศูนย์ ชิปเซ็ตที่สูงที่สุดของ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ณ เวลานี้นะครับ Support Gen สิบเอ็ด แบบเต็ม พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แบบเต็มนะครับ Type สอง Type C ยู เอส บี Gen ทู Type ทู อะไรอย่างนี้ เต็ม นี่คือ แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi นั่นเองนะครับ Taichi เนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแกะกล่องกันดูสักเครื่องสักตัวหนึ่ง แต่ว่าข้างในนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยฮะ แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi ฮะ Wi-Fi หก อี มี Wi-Fi พร้อมนะครับ นี่ แล้วก็จะมีตัวอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย มีพัดลมเป่าด้วยนะครับ มีกะมี card holder มีตัวค้ำการ์ดแถมมากับตัวเมนบอร์ดด้วยนะครับ การดีไซน์ก็สวยนะครับ อย่างที่ผมบอกใส่ Ultra เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง ช่อง Hyper เอ็ม ดอท ทู นะครับ ได้ หนึ่ง ช่องนะครับ นี่ใส่เข้าไปนะครับ Gen สี่ รู้สึกจะ สาม ตัวใส่ได้ สาม อันเลยนะนะครับ แล้วก็ภาคจ่ายไฟ สิบสี่ เฟสดิจิตอลอยู่แล้วนี่ปกตินะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi ใครอยากซื้อแยกได้ ใครอยากประกอบก็ได้นะครับ แล้วก็ แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi นี่มามา สอง ตัวนะครับ Philosophy of Infinite Potential นะครับ เพราะว่าว่าสั้นนะครับ เพราะว่าอย่างนั้น แล้วคราวนี้เป็นเมนบอร์ดอีกตัวหนึ่ง ASRock ครับ ASRock แซด ห้าเก้าศูนย์ เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นในซีรีส์ Steel Legend Steel Legend ไม่พอฮะ Steel Legend ตัวใหม่มี Wi-Fi หก อี ด้วย เราไม่เคยได้ยินว่าตระกูล Steel Legend จะมี Wi-Fi แถมมา แล้วนี่คือติดมาเลยคือ Wi-Fi หก อี ตัวนี้ หน้าตาบอร์ดสวยงามเหมือนเดิมตามหลักของ Steel Legend เลย แต่ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น Antenna Port คือเสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ แบบเต็มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่เต็มทั้งหมด Wi-Fi หก อี พร้อมให้มานะครับ รับ ห้าจี อยู่แล้วปกติ สองจุดห้า กิกะบิต แลน ครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู เอ็กซ์ ทู ฮะ ยี่สิบ กิกะไบต์ per sec ครบทั้งหมดภาคจ่ายไฟ สิบสี่ เฟส เดี๋ยวเราอาจจะ unbox กัน สอง ตัวนี้ unbox กัน สอง ตัวนี้ และล่าสุดสำหรับการ์ดจอครับ ใครกำลังหาการ์ดจอที่แรงพอๆกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สาม มศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Killer ฮะที่ออกมาชนกับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ โดยเฉพาะหมายถึง NVIDIA นะ อันนี้คือค่ายแดงนะครับ ค่ายแดงออกมาชนกับ ค่ายเขียว NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ โดยเฉพาะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ โดยเฉพาะครับ อันนี้คือ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะครับ เอ เอ็ม ดี อาร์ ดี เอ็น เอ ทู Architecture เจ็ด นาโนเมตร โอ ซี Edition WindForce อาร์ จี บี Feature สองจุดศูนย์ อันนี้จากยี่ห้อ Gigabyte นะครับ รองรับ สอง เค ที่จริงก็รับใส่ สี่ เค ได้แหละ แต่ว่าเขาบอกว่าเหมาะสมกับภาพแบบ สอง เค ประมาณนี้ แรม สิบสอง กิก นะครับ แรม สิบสอง กิก จะมากกว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ให้มา แปด นะครับ แต่ว่าความจุก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกถึงความแรงอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เรียบร้อย ใครอยากประกอบ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที บอกครับ ของมีครบทั้งหมดนะครับ สวยงาม อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ อาร์ จี บี ครับ พัดลม สาม ตัวระบายความร้อนฮะ เดี๋ยวเราอาจจะ preview กันด้วยสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะครับ นี่คือไอเทมเข้าใหม่ที่ iHAVECPU บางส่วนนะครับ คือจะเอาตัวที่มันแบบหนัก ๆ มาให้ดู แซด ห้าเก้าศูนย์ Steel Regent Wi-Fi แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi หรือไม่จะเป็น หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ก็มีเข้ามานะครับ วันนี้เอาเครื่องมาให้ดูผมขอเริ่มที่เครื่องสีชมพูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องนี้รู้สึกว่าเครื่องนี้จะออกไป สี่ห้า เครื่องแล้วครับ สไตล์นี้คือเคส Corsair สี่พัน ดี Airflow ชุดน้ำระบายความร้อนเป็น ไอ ดี Cooling Pink Flow สามหกศูนย์ฮะหม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มอ มอ มีไฟ อาร์ จี บี รอบ เป็นแบบ ring นะครับ ไม่ได้ไปทั้งใบพัดนะครับ เป็นแบบ ring ก็คือตามขอบวงกลมแท่นั้นไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับ จบเรียบร้อยครับ เซตไฟสีขาวให้ลูกค้าฮะ คุณอนุรัตน์ฮะ สามหมื่นห้าพัน ครับ สเปคนี้ สามหมื่นห้าพัน หนึ่งเลยคือ Corsair สี่พัน ดี Airflow ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็มันจะเห็นพัดลมของ หม้อน้ำสามตัว นี่มีตะแกรงกันฝุ่น สามารถที่จะแกะได้ อย่างนี้ อ่า เป่าได้ทำความสะอาดได้ แกะได้ปุ๊บ แล้วก็ติดเข้าไปนะครับ พัดลมจะดูดเข้าทางนี้ครับ ระบายความร้อนให้หม้อน้ำปุ๊บเข้าไป ข้างในนะครับ ก็เป็นสเปคอีกยอดฮิตอีกตัวหนึ่งคือ ไอ ห้าสิบ Gen สิบ นะครับ ไอ ห้าสิบ สี่ศูนย์ เอฟ หก core สิบสอง สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard ASUS Prime บี สี่สิบ เอ็ม เค RAM สิบหก กิกจาก Zotac ตัว Twist การ์ดจอเป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Gaming X ครับ Gaming X แล้วก็ตัว Power Supply จะเป็น Cooler Master หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตัว วี ทู นั่นเอง ชุดน้ำอย่างที่ผมบอกไปครับ ไอ ดี Cooling Pink Flow สามหกศูนย์ ตรงนี้ แปะตรงนี้เลย หม้อน้ำวางหน้าอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นนะเคสมันจะเป็นขาวชมพูดำนะครับนี่ เออพัดลมคอพัดลมพัดลมแล้วก็มีพัดลมแบบ ไอ ดี Cooling แบบ สาม ตัวอีกนะ ที่เป็น เอ อาร์ อาร์ จี บี สาม ตัวติดข้างบนตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สอง ตัวนี้เป่าออก หนึ่ง ตัวนี้เป่าออกตรงนี้ ตรงนี้เป่าเข้านะครับ สีชมพูฮะ สวยงามตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสเปคได้ตามต้องการนะ สองหมื่น ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เครื่องนี้นะครับ เพิ่มเติมได้ นี่คือหนักไปทางขาวอมชมพูนั่นเอง หรือว่า Corsair สี่พัน ดี หน้าเรียบนะครับ นี่คือข้อแตกต่างที่ผมบอกไปวันนี้ Airflow หน้าเจาะรู สี่พัน ดี ปกติหน้าเรียบ อันนี้เป็น Stock Cooler คือเน้น Performance ของมันจริงๆนะครับ อย่างเครื่องนี้ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ หกหมื่นสี่พัน นะครับ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นสี่พัน มีอะไรบ้าง ไปดูกัน ซี พี ยู ครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ฮะ Ryzen เก้า สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ยังแรงอยู่เยอะนะครับ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Turbo นะครับ แถม Prism Cooler มาให้ด้วย นี่คือใช้ sink เดิมฮะ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ซื้อชุดน้ำเพิ่ม ไม่เป็นไร ผมไม่ติดนะครับ เมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ Pro Max นะครับ แรม สิบหก กิก แรม สามสิบสอง กิกครับ จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด การ์ดจอเป็น Zotac GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ แปด pin หนึ่ง ช่องนะครับ แปด pin หนึ่ง ช่องตัวเล็กนะครับ ดับเบิลยู ดี Blue คือ Storage เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ กิก Power Supply เป็น Antec วี พี เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus นะครับ เคสก็ Corsair สี่พัน ดีผมบอกไปแล้ว อันเนี้ยดังนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะราคาแพงหน่อย ลูกค้าอาจจะไปทำแบบ พวกเรนดง render อะไรอย่างเงี้ย ถ้าลดจะเอาไปเล่นเกมอย่างเงี้ยอาจจะลด ซี พี ยู ไปสัก สามพันหกร้อย Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ก็จะลดไปกว่านี้เยอะพอสมควร หรือว่า สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ อะไรเงี้ย อันนี้ ซี พี ยู มันสุดไปหน่อยคือ สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ แต่การ์ดจอโอเคละ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ โอเค อย่างเครื่องนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกันนะครับ เครื่องนี้จะเป็นตัวที่ย่อมเยาลงมาหน่อยฮะ Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี Tempered Glass ครับ สีดำนะครับ ตัวนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียของเขามีอยู่อย่างเดียวคือมันเล็กแล้วก็ใส่บอร์ดได้แค่สูงสุด Micro เอ ที เอ็กซ์ จะใส่บอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ปกติไม่ได้นั่นเอง สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ สี่หมื่นห้าพัน Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ครับ เหมือนเดิมนะครับ สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็น แปด core สิบหก thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo นะครับ เมนบอร์ดก็จะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ บี สี่ห้าศูนย์ เอ็ม เอ Pro Max RAM สิบหก กิก การ์ดจอจะเป็น Zotac GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ RAM หก กิก Corsair ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าสิบ ขนาด ห้าร้อย กิก นะครับ ขนาด ห้าร้อย กิก จบเลยนะครับ เรียบร้อย วันนี้มีทั้งไอเทมใหม่ มีทั้งเครื่องให้ดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากได้ระบบระบบระบายความร้อนแบบไหน เคสแบบไหน แรมแบบไหน เมนบอร์ดแบบไหน สามารถที่จะออกแบบเองตามใจที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวผมไปถึงรามอินทราเดี๋ยวผมจะแกะกล่องพวกนี้กัน แกะกล่องรีวิว เจ้าที่มาใหม่กัน ASRock แซด ห้าเก้าศูนย์ Taichi ASRock แซด ห้าเก้าศูนย์ Steel Legend นะครับ ตัว Wi-Fi หก อี แล้วก็ Gigabyte เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที รวมถึง Gen สิบเอ็ด ด้วย เดี๋ยวเราจะไปพรีวิวกันว่าข้างในนั้นมันสวยงามเหมือนกล่องหรือเปล่านะครับ ขอตัวไปรามอินทราก่อน เดี๋ยวเราคงพบกันใหม่ตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ฮะ สวัสดีครับ